ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ไพฑูรย์ศิริลักษณ์กับอาจารย์รัตดาวันเมืองศรีเนี่ย เอ่อเป็นคนที่ พยายามที่จะต่อยอดจากศาสตร์ชาวบ้าน ก็คือเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยพยายามที่จะ ไม่ให้มันสูญหายไป ซึ่งอาจารย์ไพฑูรย์เมื่อก่อนอาจารย์ก็เป็นข้าราชการเอ่อข้าราชการครูนี่แหละ แล้วก็ท่านก็ได้เกษียณอายุหรือว่าลาออกก่อน เขาเรียกว่าตอนนั้น early ใช่ไหม แล้วก็อยากมาใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยสืบสานไม่ให้มันสูญหายไปกับคนรุ่นใหม่ใช่ไหมเอ่ออาจารย์ไพฑูรย์ก็เลยเอ่อตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบกขึ้นมา เพื่อที่จะเอานำภูมิเอานำอะไรเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย มารวบรวมแล้วก็พยายามที่จะถ่ายทอดให้กับเอ่อเยาวชนรุ่นหลัง
ปัญญาชาวบ้านเนี่ยคนในสมัยก่อนเนาะเขาก็เอาทำยังไงให้เครื่องมือเหล่านี้มันมันมันแข็งแรงมันทนทานได้นานเขาก็เลยเอาไข่เป็ด ไข่เป็ดเอาไข่ขาวเนี่ยเอาเฉพาะไข่ขาวไปย้อมเอาเลือดเอาแยกแยกไข่ขาวมาแล้วก็เอาไข่ขาวเนี่ยไปย้อมพวกแหพวกอวนแล้วก็เอาไปตากพอว่าไข่ขาวพอพอแห้งมันจะแข็งแล้วมันจะไปเคลือบเส้นด้ายเหล่านั้นน่ะทำให้มันมีความแข็งแรงทนทานขึ้นแล้วกลิ่นคาวของไข่อะมันจะแบบเป็นอะไรนะทำให้พวก ปลาพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ย มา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 ติดติดจับได้ง่ายเพราะมันดมกลิ่นมันได้กลิ่นใช่ไหมมันไม่ได้กลิ่นคาวมันเป็นอาหารของมัน นี่คือที่มาและที่ไปก็คือเอาไข่ขาวไปแล้วเอาไปย้อมพวกเครื่องมือหาปลาดักไซอะไรเงี้ยมันก็เหลือไข่แดง ทำยังไงทีนี้มันไม่มีตู้เย็นมันไม่มีเครื่องที่ว่าจะเก็บรักษาไข่แดงในจำนวนมากเพราะบ้านหนึ่งเนี่ยมีพวกแหพวกอวนเนี่ยเยอะในแต่ละครั้งที่เขาทำเนี่ย มันใช้ไข่ขาวเนี่ยในปริมาณที่มากทำยังไงล่ะทีนี้มันก็ไข่แดงเหลือแล้วเขาก็ เอาไข่แดงมาจากไหนไข่เป็ดมาจากไหนเขาก็เลี้ยงเองเขาก็ไม่ต้องไปซื้อเขาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพราะมันอยู่ชายทะเลใช่ไหมไอ้พวกเป็ดพวกอะไรเนี่ยมันก็หากินตามชายทะเลมันก็กินกุ้งหอยปูปลาอยู่แล้วเขาก็เอาเอาสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในชุมชนของเขามาปรับประยุกต์เพื่อที่ใช้ในการดำรงชีวิตดำรงชีพมาใช่ไหม
ออก แกะไปสัก จนว่าเปลือกไข่มันใหญ่มาพอประมาณ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็ตั้งเอาไว้ ช้อนไข่มานะคะ ช้อนไข่มาปุ๊บตะแคงแล้วก็ใส่ลงไปหนึ่งอัน เห็นไหมในหนึ่งไข่หนึ่งฟองเนี่ย เห็นไหมสวยงาม เราเรียกว่าไข่แฝดหรือไข่คู่หรือไข่ครอบแล้ว จับเวลาเลยค่ะเจ็ดนาที
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อรูปแบบของผลิตภัณฑ์เนี่ย แล้วแต่ว่ากลุ่มลูกค้าเขาจะออเดอร์มาบางทีเราก็จะใช้กล่องพลาสติกหรือว่าบางทีเราก็จะใช้วัสดุจากธรรมชาติเราใช้กาบกล้วย กาบกล้วยนี่แหละ มันเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ใช่ไหมเราได้พวกไข่มาแล้วเราก็เอากาบมันใช่ไหมแล้วเราก็ซีลด้วยไอตัวซีลพลาสติกซีลอะแล้วเราก็ขายแต่ว่าแบบนั้นนั้น มันจะเก็บได้ไม่นาน แล้วก็ บางกลุ่มเนี่ยเราก็ใช้ อะไรนะจานกระดาษหรือว่ากล่องโฟมแต่ว่ากล่องโฟมมันมันมันไม่มันไม่โอเคไงมันย่อยสลายยากมันไม่รักษาสิ่งแวดล้อมบางทีเนี่ยเอ่อแพ็กเกจเป็นกล่องกระดาษ แล้วเราก็จะมีเป็นเป็นเป็นถุงกระดาษก็มีแล้วแต่ว่าออเดอร์ที่ลูกค้าเขาสั่งเรามาแบบไหนเราก็จะผลิตให้ตามตามความต้องการของลูกค้าเลย
กลุ่มเป้าหมายลูกค้าก็จะเป็นคนในพื้นที่ด้วยนักท่องเที่ยวด้วย ค่ะก็มีทั้งเอ่ออะไรเขาเรียกว่า คนที่สัญจรไปมาก็ได้หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวคนที่เอ่อสนใจในเรื่องของเอ่อภูมิปัญญาชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็มีเยอะเหมือนกันหรือว่ากลุ่มนักเรียนนักศึกษา อืมที่เขามีความสนใจในผลิตภัณฑ์ ค่ะ ต้นทุนของไข่เนี่ยมันอยู่ที่เอ่อถ้าไข่ลูกเล็กเนี่ยเริ่มต้นที่สี่บาทเราก็จะส่งเอ่อเราก็จะส่งห้าบาทกว่า ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นราคาปลีกเนี่ยลูกละเจ็ดบาทอยู่แล้วในหนึ่งลูกเอ่อในหนึ่งฟองเนี่ยมันจะมีไข่อยู่สองใบเพราะฉะนั้นสามสามฟองบางทีเนี่ยสามแพ็คเนี่ยแพ็คละสี่สิบบาท หรือสี่สิบสองบาท บางที่ก็สี่สิบห้าบาท ก็โฆษณาถึงรสชาติของมันว่าอร่อยยังไงกินกับอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย ถ้าเราเราไลฟ์สดหรือว่าเรากินให้เขาดูเลยเนี่ย มันจะกระตุ้นความอยากกินเฮ้ยอาหอมอร่อยอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าเราจะใส่ใส่เรื่องราวเข้าไปเราพูดไปพลางกินไปพลางเห็นไหมขนาดว่าเราดูเพื่อนเขาว่าอูนะอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ลีลาการพูดด้วยการแนะนำด้วยเราจะสร้าง story ให้กับไข่ครอบยังไงเวลาเราจะโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วโฆษณาทางไหนบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็น Facebook อ่ะ เราก็เอาไปขายเองด้วย เราขายในพวกออนไลน์ มีทั้งขายเองที่ตลาด แล้วก็มีลูกค้ามารับ แล้วก็ขายในออนไลน์ ใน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 ช่องอะไรนะเขาเรียกว่า
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กก็มี แล้วก็ใน Lazada เอาไม่ใช่ใน Shopee
Shopee
อืม ใช่ใช่ใช่ นี่